ค่ะก็เอ่อวันนี้ เอามาห้าสิบแบ่งเก็บไปเรียบร้อยแล้วเขาต้องการความสะใจเราให้ความสะใจเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราอย่าไปอยู่นานไม่ไหวแล้วหนึ่งละกัน หนึ่งละกันโหตีกันรัวเลยนั่นสามทีไม่เข้าด้วย โอ้ทำไมรัวอะไรขนาดนี้อุ๊ย ปาดมาได้นะคะ อ้าวโหใช้ได้ใช้ได้ <laughs> ขโมยเขาเฉยงงเขางอนแล้วมั้งน่ะ โอเค เอ้ยใช้ได้อยู่ ไม่เข้าอีก พอไม่มีคนช่วยตีแล้วแบบจังหวะมันก็จะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เนาะ
Ah, that's not what a gentleman would do.
ไม่เข้าให้สักหน่อยเหรอลองดู
I is the king of the sea.
โอเค เมื่อกี้เราไปได้ถึงเท่าไหร่เกือบเกือบร้อยสามสิบเนาะ ตายแล้วไม่เข้าอีกแล้ว
I is the king of the sea.
โอเคเราจะลองดันกันนะคะ หนึ่งจุดห้า จะ กลับขึ้นไปได้ไหมก่อนนะ
I is the
ไม่เข้าซะด้วยนั่น วนๆขึ้นมาซะเยอะเชียว
Ah, that's not what a gentleman
โอเค กลับขึ้นมาได้นะคะ โอ้โห ตึงเปี้ยเลย
I is the king of the sea.
ค่อนข้างที่จะตึงอยู่พอสมควร เข้าให้หน่อยไม่ได้เหรอ โห บาปและสงสัยจะหมดว่ะ
How did you find me?
ไม่น่ารอดแล้วดูจากทรง โห ไม่มีตัวไหนช่วยเลยค่ะ เรียบร้อย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย